วันนี้จะไปไหนบอกทุกคนสิ
ไปทำบุญ
ทำบุญไปปล่อยเมญ่า
ฮะไม่ใช่ไปปล่อยปลาปล่อยปลา
ขอปล่อยปลา
วันนี้ไม่อยากไปทำบุญนะคะ
ไปทางที่ไหนจ๊ะ
ไปที่วัด
แล้วไปปล่อยปลาด้วย
ใช่ค่ะแล้วคนต้องไปปล่อยปลา
ไปกับใครบ้าง
ไปกับ พี่ป้อย หนุ่มจีนแม่มาลา
อ่า
ไปกับพ่อจ๋าและก็ชิมีและก็ไปจากเมญ่า ตอนในเช้าแม่ถ้าพี่ป้อยขับรถมาเมญ่าต้องนอนหลับแน่เลยอะ
โอ้ไม่นานละค่ะวันเนี้ยเพราะว่าที่วัดอยู่ใกล้ๆเอง
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไม่ชวนมังกุฎเพชรไปด้วยเหรอ
มงกุฎเพชรคือใครอะ
เอ้า ใครอะชื่อมังกุฎเพชรน่ะ
พี่ชาย ยังทางคู่ใหม่มาจาก
อ่ะรีบใส่ไปแล้วพ่อจ๋ารออยู่ในรถแล้ว พ่อจ๋ารีบจังเลย
พ่อจ๋ารีบจังเลย คนเหลือรองเท้าก็พังอยู่
อืม
พ่อจ๋า
เนี่ย ตามหลายรอบแล้วพ่อจ๋าเนี่ย
โอ้โหไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยบ๊ายบาย
ไป
เดี๋ยวขอยืมน้ำแป๊บนึง
เออเอาน้ำไปด้วยไปเร็ว
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย พ่อจ๋านี่ยังช้าอยู่เลยเหรอ
ไป เขารอแล้วปลาก็รอแล้วด้วยปลา
ไปเดี๋ยว ไม่รู้ว่าปลามันจะมีกบกินไหมอะ
ใช่ โอ้โหดอกไม้สวยมากเลยค่ะ อันนี้ดอกไม้งามมาก คุณเป้ยค่ะสตาร์ทรถคอยเอาปลาลง ไป เร็ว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  พ่อจ๋ารอด้วยนะ
พ่อจ๋ารอด้วย
จะรีบไปไหนเนี่ย
จะรีบไปไหนฮะ
มาตรงนี้สิอย่าไปด้านหลังรถมาตรงนี้ค่ะ
พ่อจ๋ารีบไปไหนฮะ พ่อจ๋าไปรีบไปไหน โหปลาคงแน่นแล้วมั้ง แล้วก็ตื่นแล้วนะ
ปลาอยู่ไหนจ๊ะ
ดูปลาหน้าดิ้นมากเลยรถติดแน่เลย
บอกว่าจ๋าที่จะรีบไปไหน
พ่อจ๋าวันนี้ไปไหนฮะ รีบไปไหนฮะวันนี้ไปรีบไปไหน
ไปหาไปนี่ไปวัด
หนูกินน้ำอ่อน แต่ปลามันน้อยเนอะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดนะคะ
แต่ปลามันนอนอ่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันฮะ
ปลามันชิวๆคนเดียวเลยอ่ะ ปลามันนอน
อยู่หลังรถไง
ปลามันนอน
เมญ่าเห็นยัง
อย่าเสียงดังนะ
ปลามันนอนมากเลย
อย่าเสียงดังนะ
นอนหลับอยู่
ปลามันนอนอยู่
มีอีกตัวหนึ่งระเบิด
ฮะ
อีกตัวหนึ่งระเบิด
ละเมอ มีปลาละเมอด้วยเหรอเมญ่า
ปลาละเมอเลย
ปลานอนอยู่
มีอีกตัวหนึ่งอะ ปลาละเมอ
เดี๋ยวเราจะเอาปลาไปปล่อยที่วัดกันนะคะทุกคน
ปลามันเล่นน้ำอะ ปลามันเล่นน้ำนะคะ ดูถุงเยอะมาก ปลามันละเมอ มันละเมอหรือเปล่า นี่ พี่เป้ยไม่ได้ขับรถเลย
พี่เป้ย ให้พ่อจ๋าขับได้ยังไงเนี่ยฮะ
วันนี้จ้างพ่อจ๋ามาขับ
เออ
เธอเอาไอ้ ขาตั้งกล้องมาไลฟ์สดก็ไม่เก็บ
อ้าวเมื่อวานเหรอ
เมื่อกี้เนี่ย
อ้าว
อะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรอ่ะ
เธอเอาขาตั้งกล้องมาไลฟ์สดอ่ะแล้วเธอก็ไม่เก็บ ฉันต้องตามเก็บให้เธอ ฉันไม่ใช่คนใช้เธอนะคะ
อ้าวอ้าว
โอ้โห
A few minutes later.
นี่จะไปทำบุญเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเสียงแห้งเงี้ยฮะ เป็นไรเสียงแห้ง
พูดดีไม่สบาย
เหรอ
เลยสิแห้ง
โอ้ก็ร้องเพลงไม่ได้เลยงั้นน่ะ
ร้องเพลงคืออะไร
ร้องเพลงไง
ร้องเพลงใคร
คนหน้าใสอ่ะก็คนนั้นช่างหน้าใสพี่ห้ามหักใจไว้ไม่ได้
ฮะฮะเก็บทรงไม่ค่อยอยู่เป็นไงเป็นไงทำไมมันเมาเงยเนี่ยทำไมมันเมาเงยเนี่ย
คนหน้าใสจ้า คนหน้าใสร้องยังไง
มันร้องยังไงหนูร้องไม่เป็นแต่หนูร้อง
ร้อง ได้ไหมได้ไหมดีกว่า
ไม่เป็นน้องได้ไหมได้ไหม อยากมีใคร ให้คิดถึง ก็คงดีจะโอเคได้ไหมได้ไหมอยากมีใครให้คิดถึง
โอ้ยมีหือ
ก็ ของดีจะโอเคได้ไหมได้ไหมอยากมีใครให้คิดถึง โอโอโอก็คงด
โอี้ยดำน้ำได้เก่งมากเมญ่า วันนี้จะไปไหนบอกทุกคนสิ
ไม่ทำบุญ
ทำบุญไปปล่อยเมญ่า
ฮะไม่ใช่ไปปล่อยปลาปล่อยปลา
โอ้ปล่อยปลา เสียงไม่มีก็ตะโกนจังเลย เออ
ไม่มี ชิมิยืมไปแล้วว่าเสียงชิมิยืมไปแล้วอะ
เอา มียืมเสียงกันได้ด้วยเหรอ
ใช่
ชิมิยืมเสียงหนูตอนไหน
ขายเสียงเหรอเราอะ
ใช่ขายเสียง
โอ้
ชิมิยืมตอนไหน
ชิมิยืมตอนนี้นี่เลยเนี่ยมีต้นหูสีสวยไหมมันคือต้นหูวัวผิด เดี๋ยวเมียฉันต้นหูให้ดูนะ นี่ก้า มีใส่ต้นหูแบบต้องมากดเพชรเราต้องเมียใส่ที่หนีบไปเพราะมันสีทองทองอ่ะดูสวยไหม
สวยมาก
สวยไหม
ก็นี่ไงใส่งี้ไงนี่
แล้วก็ใส่หูนี่ไง นี่สวยไหมคะ
ตุ้มหูบ้าใส่อย่างนี้
เนี่ยค่ะต้นหู นี่ค่ะ นี่ค่ะต้นหูนะคะ
เอานี่ไง พี่โมพี่เป้ยซื้ออะไรจ๊ะ
ชิวเชื่อ
ซื้อก๋วยเตี๋ยวไปถวายพระ
อ๋อ
วันนี้เราจะไปไหว้พระกันนะคะทุกคน
ใช่ครั้งแรกเลยครั้งแรกเลย
แล้วเราจะพาเมญ่าไปปล่อยปลาแล้วพาเมญ่าไปไหว้พระไปทำบุญวันนี้เราก็เอาก๋วยเตี๋ยวอะไรนะอุ้ยหอมมากเลยอยู่ในรถแล้วก๋วยเตี๋ยวอะไรคะพี่เป้ย
เตี๋ยวเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ
ข้าวหน้าเป็ด
แล้วก็ข้าวหน้าเป็ด
เสียงแล้วน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เสียงใครน่ากลัว
เสียงพี่เป้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ
โอ้โห น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอคะ
แล้ว นี่ค่ะเราเดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันเลยเดี๋ยวเราต้องไปซื้ออาหารปลาแป๊บนึงนะคะ
แล้วเราลงไปกันเลยนะ แวะอาหารปลาก่อนจ้า
กลัวเจ้าของไม่อยู่
เท่าไหร่คะ
อุ้ยตกใจหมดโหแม่ใหญ่เนี่ย
อาเมญ่า20 บาท
อ๋อนี่ค่ะ นี่ไม่เอาหนูก็ทำแล้วก็เอาขนมปัง
หันไปด้วยแม่หันมาที่นี่
เราก็ถือไว้นะคะ
เก็บไป
อาตังกันเท่าไหร่คะ
โหอันนี้เยอะมากเลย ไปเดี๋ยวเราไปดู โอ้อันนี้คือกับข้าว อันนี้คือ
กับข้าวของใครอ่ะ
ของปลานะคะนี่คือขนมปัง คือขนมปังก็คือขนม ว่าแต่ต้องจ่ายเลี้ยงหนูนะ
โอ้
เนี่ย หมอ วัตถุเหรอ
ใช่แต่ท่องก่อนนะนั่งไหว้พระก่อนเนาะ นั่งตั้งจิตก่อน ตั้งจิตอธิษฐาน อย่าจับ
นะโมเร็ว
ไหว้พระ
อย่างนี้อย่างนี้ นะโมตัสสะ
นะโมตัส
ภะคะวะโต
สะภะคะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัส
ภะคะวะโต
สะภะคะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัส
ภะคะวะโต
สะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
พุทธัง
พุทธัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ธัมมัง ชีวิตัง
ชีวิตัง
สังฆัง
สังฆัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ข้าพเจ้า
เจ้า
วันนี้
วันนี้
จะมาปล่อยปลา
นี้
มีปลาหมอ
กดกระดิ่งกดตะไคร้ด้วยนะคะ
กดตะไคร้อย่าลืมพกข่าใบมะกรูดด้วยนะครับมะนาวด้วยต้มยำเลย
น้ำยามากเลย
ต้มยำมากเลย